ครูจะมาสอนวิธีการแชร์ลิงก์ช่องให้กับคุณค่ะ ครูเจอหลาย ๆ คนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาใน TikTok แล้วยังไม่รู้วิธีการแชร์ลิงก์ช่อง การที่เราจะไปบอกช่องของเรานะคะ ด้วยชื่อภาษาไทยหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้ การที่เพื่อนๆจะมาค้นหาก็ค่อนข้างที่จะค้นหาเจอยาก เพราะว่าเพื่อนอาจจะพิมพ์ชื่อช่องผิด ก็ทำให้เขาอ่ะไม่เจอช่องของเรา เพราะฉะนั้นการแชร์ลิงก์ช่องนี่แหละ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เพื่อนนะคะมาเจอช่องของเราได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะว่า วิธีการแชร์ลิงก์ช่องเขาทำกันยังไง อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้ามาที่หน้าช่องของเราแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามองไปที่ขีดสามขีดมุมขวามือบนตรงนี้เลยนะคะ จิ้มเข้าไปอ่านะคะ มันจะมีหน้าต่างข้างล่างขึ้นมานะคะ ให้เราเข้าไปที่ค่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ได้เลย จิ้มเข้าไปค่ะ เขาจะพาเราเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้เรามองไปที่ตรงนี้ค่ะ แชร์โปรไฟล์นะคะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง จะมี pop-up นะคะ ขึ้นมาด้านล่างว่าเราต้องการอยากจะแชร์ลิงก์ไปที่ไหน ที่ด้านบนตรงนี้นะคะเราจะแชร์ลิงก์ช่องของเราไปให้กับเพื่อนที่อยู่ใน TikTok นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องการอยากจะแชร์ลิงก์ออกไป ถ้าเราต้องการอยากจะเอาแค่ลิงก์ช่องของเรานะคะ ให้เราเลือกไปตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย จิ้มไปหนึ่งครั้งแล้วสังเกตด้านบนเขาจะเขียนว่าคัดลอกลิงก์แล้วตรงนี้ นั่นแปลว่าเราได้ลิงก์ช่อง TikTok มาแล้วเรียบร้อย ทีนี้นะคะก็เป็นหน้าที่ของเราค่ะ ว่าเราต้องการอยากจะเอาลิงก์ช่อง TikTok ของเราเนี่ยไปวางไว้ที่แพลตฟอร์มไหนหรือเอาไปวางที่ไหน เพื่อให้เพื่อนของเราเนี่ยเข้ามาในช่อง TikTok ของเราได้ง่ายมากขึ้น ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อประหยัดเวลานะคะ ที่ทำให้เพื่อนเข้ามาดูช่องของเราได้นะคะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนของเราที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะยังทำตามไม่ทันอยากจะไปดูช้าๆ คุณกดรายการโปรดไว้นะคะ คุณจะได้เห็นคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ